สวัสดีครับกลับมาเจอกันกับสอนทุกศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆคงจะเคยอาจจะได้ยินวิธีการเล่นตัวโน้ตที่เป็นตัวเดิมแต่ว่าสลับไปเล่นคนละสายกันนะครับลักษณะเหมือนตอน คลิปเมื่อต้นเพลงที่เล่นไปเลยนะครับก็คือ เห็นไหมครับว่ามันเป็นตัว G นะครับตัว G ที่เฟรตที่8สาย2นะครับ ผมก็ดีด2ทีนะครับลง ขึ้นแล้วเสร็จแล้วก็ไปสาย3สไลด์จากเฟรตที่11ตัว F sharp ครับไปตัว G เห็นไหมครับลงขึ้นแต่ว่าสาย3ผมจะดีดขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับเป็นลักษณะคล้ายๆสวีปลงขึ้นแล้วก็ขึ้นสลับไปอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับว่ามันจะคนละสำเนียงกับการที่เราดีดโน้ตตัว G ที่สาย2อย่างเดียว แต่กลายเป็น ในลักษณะที่เป็นแบบที่1เนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะของการเล่นที่เป็นลักษณะที่เป็น country ซะหน่อยหรือว่าเป็น bluegrass นะครับก็จะใช้กันบ่อยนะครับ อีกทีนึงนะครับก็จะดีดลงขึ้นแล้วก็ขึ้นนะครับลงขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้นลองเอาไปฝึกดูนะครับ ไปตัวอื่นก็ได้นะครับตัว C ตัว D ตัว G ก็เป็นลิกเก๋ๆดีเหมือนกันนะครับก็เอาไว้ โซโล่ตอนคิดอะไรไม่ออกก็ได้นะครับอีกอันนึงที่อยากจะให้ฝึกนะครับก็มักจะพบบ่อยๆในลักษณะที่เป็นในแนวที่เป็นบลูส์นะครับโอเคยกตัวอย่างเช่น คีย์ C นะครับเป็น C7 ก็อย่าง lick เนี่ยครับ เห็นไหมครับเป็น C แล้วก็สไลด์ไป C อีกแล้วครับ ตัวนี้จะเป็นออกแบบสำเนียงบลูส์นิดนึงนะครับผมก็อยู่ในฟอร์มC ที่เป็นคอร์ดฟอร์มนี้นะครับแล้วก็สไลด์จากตัว E flat ไปตัว E นะครับ ครึ่งเสียงนะครับ แล้วก็มาตัว G แล้วก็ตัว C ตัวนี้นะครับเราก็จะเล่น C อีกแต่สไลด์จากสาย2เฟรตที่11ตัว B flat นะครับ ไปตัว C รวมกันเป็น ไปคอร์ด F ตัวเดิมใช่ไหมครับตัว G ก็ได้ครับคอร์ด G เราก็ฝึกเป็นบล็อกบล็อกก็ได้นะครับเช่นคอร์ด A เราก็ เขย่าสายสักนิดนึงนะครับอีกแบบหนึ่งที่นิยมใช้ก็อาจจะเป็นลักษณะเดิมนี่แหละครับแต่ว่าเป็นการดันสายนะครับเช่น เห็นไหมครับ ก็ดันสายจาก B flat ไปโน้ตตัว C แต่ต้องแม่นๆหน่อยนะครับ ถ้าเอามารวมกันทั้งดันสายแล้วก็สไลด์ลองดูนะครับเป็นไง เห็นไหมครับ ตัวที่สไลด์มาแล้วก็ยังเป็นโน้ตตัว C เหมือนเดิม ซึ่งสำเนียงแน่นอนว่ามันจะแตกต่างกับการเล่น เห็นไหมครับ แต่พอเราสไลด์แล้วก็เป็น หรือว่าดันสาย นะครับยังไงก็ลองเอาไปฝึกดูนะครับ ก็เป็นการเล่นโน้ตตัวเดิม แต่ว่าอาจจะคนละเส้นกัน แล้วก็เพิ่มเทคนิคการสไลด์การดันสายเข้าไป ยังไงลองไปฝึกดูนะครับ สวัสดีครับ